Tell me when will you be?
สวัสดีค่ะสาวๆ nugirl พี่เบลกำลังจะเตรียมตัวนอนอยู่พอดีเลยค่ะ แต่ว่าก่อนนอนขอดูแลผิวก่อนนะคะ
Quando, quando.
สาวๆทราบกันไหมเอ่ยว่าการบำรุงผิวก่อนนอนเนี่ยจะทำให้ผิวมีสุขภาพดีมากกว่าช่วงเวลาปกติถึง 25% ก่อนจะเข้านอนสาวๆต้องล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะ สาวๆที่แต่งหน้าและทาครีมกันแดดต้องใช้เมคอัพรีมูเวอร์ก่อนล้างหน้าทุกครั้ง ใครไม่ใช้ระวังสิวอุดตันขึ้นนะจะบอกให้ นอกจากนี้อย่าลืมเลือกโฟมล้างหน้าให้เหมาะกับสภาพผิว เพื่อช่วยแก้ปัญหาผิวได้อย่างตรงจุดด้วยนะคะ ลองสครับหน้าบ้างสัปดาห์ละ 2 ครั้งก็เพียงพอแล้วค่ะ การสครับหน้าจะช่วยผลัดเซลล์ผิวเก่าออกไป และช่วยกำจัดสิวเสี้ยนและสิวอุดตันได้ด้วยค่ะ หลังจากทำความสะอาดผิวหน้าเรียบร้อยแล้ว ให้สาวๆใช้โทนเนอร์เช็ดทำความสะอาดผิวหน้าอีกครั้ง การล้างหน้าด้วยโฟมล้างหน้าเพียงอย่างเดียวอาจไม่เพียงพอ ยิ่งสาวๆที่มีปัญหารูขุมขนกว้างและหน้ามัน การใช้โทนเนอร์ช่วยได้เยอะเลยค่ะ ขั้นตอนหลังจากการทำความสะอาดหน้าแล้วก็คือการบำรุงค่ะ สาวๆหลายคนอาจจะใช้ผลิตภัณฑ์หลายตัวจนสับสนว่าจะใช้อะไรก่อนอะไรหลัง วันนี้พี่เบลมีขั้นตอนการทาครีมมาบอกต่อสาวๆกันค่ะ การทาผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้าแบบง่ายๆ คือเริ่มจากเนื้อเหลวไปเนื้อข้นค่ะ เริ่มจากผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมของน้ำอย่าง Water Essence ซึ่งเนื้อผลิตภัณฑ์จะซึมลงผิวได้อย่างรวดเร็วค่ะ ถัดจาก Water Essence ให้สาวๆทาผลิตภัณฑ์เนื้อเซรั่ม เนื้อเซรั่มจะข้นและหนืดกว่านิดนึง ส่วนมากมักจะเป็นสีขุ่นๆค่ะ โดยทั้ง Water Essence และเซรั่มเหมาะกับทุกสภาพผิวค่ะ หลังจากนั้นให้ตามด้วยโลชั่นหรือ อีมัลชัน เหมาะกับสาวๆที่มีผิวผสม เนื้อโลชั่นหรือ อีมัลชันจะเข้มและหนากว่าเนื้อเซรั่มนิดนึงค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายคือการทาครีมค่ะ เนื้อครีมจะข้นที่สุดและหนาที่สุด เหมาะสำหรับสาวๆผิวแห้งเท่านั้น โดยเราจะทาผลิตภัณฑ์ที่เป็นเนื้อครีมเป็นลำดับสุดท้ายค่ะ อ้อ ที่สำคัญอย่าลืมทาครีมที่คอด้วยนะจ๊ะ สำหรับสาวๆที่เป็นสิว ให้ทายาแต้มสิวลงไปบริเวณที่เป็นสิวอันดับสุดท้ายค่ะ ข้อสุดท้ายก่อนจะเข้านอน สาวๆอย่าลืมทาลิปมันนะคะ ยิ่งสาวๆคนไหนที่นอนในห้องแอร์ ปากจะแห้งและแตกได้ง่ายค่ะ คราวนี้ก็ถึงเวลานอนหลับพักผ่อนเพื่อผิวสวยของเรากันแล้วค่ะ สาวๆอย่าลืมทาครีมบำรุงผิวหน้าด้วยนะคะ ตื่นเช้ามาจะได้สดใส พี่เบลรับรองว่าสาวๆจะต้องตกหลุมรักผิวตัวเองแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้พี่เบลต้องขอตัวไปนอนก่อนแล้วนะคะ Good night ค่ะ บ๊ายบาย
To that joy beyond compare.